ใช่
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีอาจารย์สวัสดีคุณพ่อทุกท่านทุกคนครับเมื่อนี้กะ
โอ้ยนกอาจารย์นี่ นกอาจารย์ไงเลยบ่โกงแล้วครับ
เหมือนเดิมเช่นเคยพบกันอีกแล้วครับผมกะฝนตก ฝนตกหัวตะเซาครับผม
อืมอืมอืม
กะพระอาจารย์ใหญ่ มาหาอาจารย์ใหญ่คือกันนี่ละ มาเบิ่งมาชมนกไม้พะนะว่า นี่ครับอ่ะพ่อจิมสวัสดีครับผม
อ้าวสวัสดีครับผมพบกันเช่นเคยเจ้าละ
อ่านี่ครับผู้เจ้าของนกอ่ะพ่อสันสวัสดีครับ อ่านี่ครับกะ
เออ มาชม
เออ
มาหาอาจารย์ใหญ่ห้องละมาชมนกแล้ว
มาหาเอาแนวไหนชมนกไม้เด้
มาชมนกไหมด้วยได้ยินข่าวว่าได้นกเก่งๆมาหลายตัวเลยมาชม
เออ เออ
ว่าสิมันยากซื้อจักตัวอยู่ได้บ่บุเยอะ
<laughs> เบิ่งแล้วเป็นยังไงล่ะเบิ่งผ่านๆแล้วอ่ะ
เอ้าก็ถือใจอยู่ถือใจถือตาอยู่แล้วแต่ว่าโอ้มีแต่หัวใจแล้วบุ
อ่า
แล้วให้บ่บุมีแต่หัวใจแล้ว นั่นก็หัวใจพะนะนี่คือหัวใจ คุยได้บ่บุ อืม ให้เราคุยกันก่อน
นี่ครับกลับมาเบิ่งนก
อืม
น้ำพอสันนี่แหละแต่ว่าพอจิมเหลียวเบิ่งแล้วมีมีตัวแหนมไว้อยู่ว่าซั่นว่าถือถือใจอยู่ว่าซั่นแต่บ่รู้ว่าตัวใดวะ
เออเนี่ยไม่อยู่ ใจดอก
แต่ว่ามีตัวถือใจอยู่ว่าซั่น
เออ
เออ วางเลย
ก็ อ่ะเดี๋ยวเกิด
อืม
ฝนมันตกกูเลยบ่ได้ไปว่ามื้อน่ะ
รายละเอียด
ไปอยืน
จังใดเดี๋ยว ชมเป็นโตโตไป
เออ
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตคุณพ่อ ทายไกลๆเบิ่งจากโตเบิ่งเฮา มีตัวใดถือใจบ่ถือตาบ่ มีตัวนกไม้นะครับเบิ่งแล้ว
ไม่
ยังยังเปรียวๆแน่อยู่
ยังเสียวแน่อยู่
เป็นไง
นี่แต่ของใหม่
เบิ่ง เบิ่งผ่านๆแล้วพะ
ท่าน
ฮะ
นี่ของใหม่นี่ก็ใหม่
คือวะ
ใหม่นี่ก็ใหม่ตัวนี้ครับมันเป็นต้อก็
แต่ว่า เออ
โอเคอยู่แต่ว่ามันเป็นนกเรียนยาก เป็นนกสีหวก
อืม
สีแดง
เดี๋ยวตัวนี้ตัวนี้
มีไหม
อ๋อ
ไม่แค่ไหนปลานกปลานกตอเลย
มีแต่นกไม้ ปลานกต่อ
ไม่สดสดร้อนร้อน นี่ก็ไม่
มีแต่นก
กินยาแล้ว
มีแต่นกคัดแหละครับผมนกเราคัดไว้ล่ะมันเป็นเชลยนกต่อดินนั่นแหละแต่ว่าเราก็คัดไว้มันก็เป็นนกไม้คือว่าแหละครับผม
สดสดร้อน เออ ไม่
เออก็เลยเปรียวแน่จังหน่อย
เออไม่เกี่ยวสดสดร้อน นกสีสีมึก นี่ก็ได้มาได้ใส่บุญนี่ก็ได้
ครับผมก็ให้อาจารย์ใหญ่เขาชมเบิ่งกันเบิ่งผ่านๆกันเดี๋ยวค่อยเบิ่ง
ท่าน
ว่าตัวใดสิมีที่เด็ดจังใดว่าเมื่อไหร่เฮา
ว่าตัวใดมันถึงมีที่เด็ดตัวกัน
สิได้เบิ่งที่เด็ดบ่เมื่อไหร่
อืม มันก็ไม่ ต่อบ่ได้ง่ายดอกนี่ก็ได้ มันดำจังหาก
อืมเอาแล้วบัดนี้
มันไม่มันตัวนั้นมือนั้นบ่
เอา
มันคนละตัว
นี่ได้ไหมนี่นะ
ฮะ
คุณได้ไหม
เนี่ย
ตัวนี้ได้มึงมันนั่นละ อัน
เนี่ย
อืม
นี้ตัวนี้ได้มาไหมนี่นะมันกินเงี้ยว่า
เนี่ย
อืม
โอ้หัวแตกอีพอ
หัวแตกมันใส่
เอ้ยดินคักตัวนั้น
เสียงดีๆนี่นะเสียงคุกเสียงดีๆ
ไม่
อืม
นี่นะ
ได้หัวแตก
คนมันตุ่มเหล็กเนาะใส่ตุ่มเหล็ก
ตุ่มเล็กนกไม้ใส่ตุ่มเล็กกับประมาณนี้นะครับผม
ได้มันจะเดือนเลย
ตัวใดที่ดิ้นกับหัวแตก
ได้มันจะพระ
พอเดือนหนึ่งได้ได้อาทิตย์เดียวเห็นไหม
โอ
จับใส่ก้รงไงอยู่เอา
นะครับผมเดี๋ยว
หัวแตกหัวแตก
เขาเบิ่งรายละเอียดแต่ละตัวเบิ่งสิมีที่เด็ดจังไดบ่บาดนะ
หัวแตก
อืม
ผ่านไป
จังได จับออกมาเบิ่งเลยแต่เบิ่งในตุ่มบ่คักแต่ฟ้างั้นจังได
เดี๋ยวสิเดี๋ยวอ่อน
จ่อย
เดี๋ยวไปใส่กรงไง
ฮะ มันจอย
จ่อยอีก
มันใส่สิไปใส่กรงไงมันหัวก็ได้
โอ้
โอ้
ตัวนี้ได้ตั้งหลายมือละตัวนี้เป็นแปดเดือนละตัวนี้คนมันกินเนี้ยเสียคนน่ะ ป้านกตอที่ตรงนั้นเออ
นั่นน่ะ เป็นดีอยู่ดอกแต่ว่าเลี้ยงยาก อืม
เออ
ไปใช้กรงนี้ไว้อีพอมันตาย
ถ้าคนไงมันก็บัก
นี่มันจ่อยไปแล้ว
ตอดเนี้ยเสียคน
ตัวนี้คืออยู่นี่ตัวนี้เป็นแต่เลี้ยงของเราอยู่
ตัวนี้เป็นตะเลี่ยงเอา
กินเนี้ยเนี่ย
ฮะ
เอากินมันกินเนี้ยอยู่นี่เนี่ยตัวเนี้ย
กินอยู่
เหยียบพอครับ
เออกินอยู่
เอาครับเดี๋ยวเอาเบิ้งตัวนี้ก่อน
อืม
เอาตัวใดก่อนตัวนี้ก่อนนะเบิ้งตัวนี้ก่อนเป็นไหนที่เด็ดจังไหนกับนกไม้นกไม้ครับผมมื้อนี้มาเบิ้งนกไม้แท้ๆเลย
อืมตัวนี้ก็พอเลี้ยงของเราอยู่ อืมไม่ เออไม่สด
อ่าเป็นนกที่ว่าบ่ทันเป็นนกแอบนกต่อละเป็นนกไม้นี่นะเอา
อืม อืม ไม่
โอ้ตัวนี้ลายกะเอา
อืมไม่ก็โอเคอยู่
ไอ้เราหัวก็เติมเน็ตนี่หมดน่ะ เติมเน็ตพอดีเลย
นี่ครับ
อืม
อืมนกที่เราขัดไว้มาเบิ่งนกนกขัดไข่ไงละเฮามือเนี่ย
อืม
ว่าเราขัดลักษณะใดนกจังไดเราคือขัดไว้ อ่าเป็นลายแบบใด
เฮ็ดเฮ็ดแบบไหนว่าบอกสูตรเห็นแค่เห็นได้
อืม นี่ครับ อ่ะ
เจ้
กรงมันเป็นกรงเหล็กมันหัวแตก
อืมเฮ็ดแบบไหนวะ
ไม่ตัวแรก
ได้บ่
อืมตอดกินยาเสยครับ
อืม
เป็นตะเลี่ยงอยู่นกตัวเนี่ย
แต่พอเลี้ยงของเราอยู่
เอาเลี้ยง
อืม
ใช่
อ่ะครับเบิ้งตัวนี้บาทเนี่ย ตัวหนึ่ง คือ มืดแท้ละตัวนี้ก็ได้เอา นี่ก็นกไม้
ขันดีเนาะ อืมอืม
หมุนยาก็บ่ขัน ตัวตัวทางมัน ตัวทางตัวทางตัวทางนอก
นี่ครับ
นี่กาขันให้ฟังนี้อยากฟังเสียงวะโอ้มันนกเขาจะว่า
นกไม้ เอาส่วนอีกตัวนกแดงที่ คุณพ่อจิมเบิ้งตัวแรกตัวนี้ว่าขันเป็นต้อหมานว่าสันว่านกตัวเนี้ย
โอ้นกเขาจะว่าหลายคนหนึ่งลง
นกตัวนี้ขันเป็นต้อหมานครับเพราะมันเป็นนกแดงว่าสันว่าแล้วว่ามันแดงโอ้ยนกแดงอีหลี
นกแดง
ออกแดงไปเลยเนาะนกตัวเนี้ย
แดงครึ่งๆ แต่ว่ายังแค่แค่บ่ติด
อืม ลายคอมูลเอเล่ครับผม อ่ะสอยคอเม็ดขาวเม็ดน้อย แต่ว่าหางเลียงเปียวนี่เป็นตาไนครับยกให้เขาเลยตัวเนี่ย
เกี่ยวเขาเกี่ยว
เปียวสุดยอดเลยครับเนี่ยถ้าเป็นนกสีแดงครับ
เอาตัวข่อยเบิ้งมือนั่นดิไปใส่
ไปเลย
ตัวที่ว่า เอาใส่ในสารนี่
เป็นนกแดงครับตัวเนี้ย
ตัวตัวพ่นเตี้ยพอไปลืมลืมไป อืม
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 นกแดง
มา
ตัวนี้ออกแดงครับ
ต้นหกตัว
เบิ้งลักษณะแล้วก็มีตัวนั้นแหละครับ มีตัวนั้นแหละที่ว่าทรงบ่ดินปานใดแล้วก็กินหญ้า กินกินแบบบ่อายคนเนาะ
บู เพื่อน
อ่ะ ครับผมก็
เอาฟังมันดิขัน
เปิดล้อตัว
โอ้
อันเดีย
ได้ยินไป
โอ้
อืมพอจิมอยากฟังเสียงเจ้านินจาว่าสันว่า เจ้านินจาก็เป็นที่ เป็นพอนกของที่พอจิมมาเอาไปนะครับผมเมื่อนั้นบ่ได้ถ่ายคลิป อ่ะถ่ายแต่คลิปสั่นเมื่อนั้นถ่ายลงคลิปเลี้ยวซื่อๆว่าได้ลูกได้ลูกเจ้านินจาไปตัวหนึ่งเป็นลูกทนครับผม
เสียงคือกันกับมูนี่ละเนาะ โอ้
บัดนี้อยากฟังเสียงพอนกว่าสันว่า
อืม
เราอยากฟังเสียงพอนก นี่ครับนกนกสีอยู่นี่
ฟังเด้อคนได้ยินบ่
อืมอืม
นี่
พูดอ่ะ
นี่ครับ นกมันอยู่ในกรงผสมครับผมเนี่ย นี่
โอ้
หายได้ไหม
นี่ครับผม กรงผสมแล้วนี่ นี่ครับเสียงเจ้านินจานี่ นี่ครับกำลังปล่อยคารมเลยครับเนี่ย นี่ นี่ครับนี่
อืม
อืม
นกสองฝูงมาจากไหน
นี่ครับ
นกสองกุกนกแม่
ฮะ
นกแม่
เจ้
เนี่ยต่อของท้ายลูกอยู่นี่
อืม
นี่ดิ
โอ้เจ้
มันต้องบีกูบีมาทหารเด้อซื้อมาพันหนึ่งก็บีมาหมด
โอ้
นี่ครับเกิดมี
แต่เราลูกมันโตอยู่หันละผมตัดไป
ที่เด็ด คัดไว้สามตัว มีสำนีเดี๋ยวพอที่คัดไว้นะ มีเด็ดกว่านี้อีกวะ ไม่ว่านี่สุดยอดแล้วนะ
ใครไปไหนเขามันเรียกขอบพระหลายตัว
โอ้
นี่ตัวนี้ตัวนี้
นี่ครับแล้ว นกยูโรงสีครับผมนี่
เนี่ยตัวนี้ปีตัวแล้วเนี่ย บอกสองคุกจังหน่อยได้มาจากบ้าน บ้านฝากบ้าน โอ้โอ้บ้านปอแดงบ้านปอแดง
ตัวนี้สองกุกเสียงน้อยอีกตัวหนึ่งเอา
บ้าน
ก็มีแต่นกไม้นะครับโอ้ดิน
เรื่องที่เราคุ้นอยู่ดอก
โอ้ตัวนี้ลายงามครับนี่ ตัวนี้ลายโอเคเติบอยู่
ขนม ลองคุกจังหน่อยก็ตายขวบแล้ว จะตีจะตีลูกจะตี ก็ได้จับมันเสียบบนใบ
อืม
นี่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 
โอ้ลายบักงามเลยครับนกตัวนี้พูดนะ นกเป็นนกลายงามอยู่แหละนี่ เอาเสาดินแล้วบัดเนี่ย เบิ้งครับบัดเนี่ย
สองกุกเสียงหน่อย
สองกุกเสียงน้อย อืม
ตายขวบแล้วได้เดือนสี่ปีกายเนี่ย ไปแต่งงานหลานก็เลยไปส่งลุงเลยเอานกไปน้ำ
อืมงามเยอะ
ต่อได้เลย
นี่ครับ
กายขวบมันเลย
อ่ะกับนี้ ที่เด็ดๆกับประมาณสี่หาตัวนี่ละนกที่แล้วคัดไว้ นี่นะ
โอ้ตัวเปียก แม่ก็เหมือนนี้
แล้วครับ
อ่ะครับผมก็
ได้สามตัว
สามตัวมาข้าวเดียวได้สาม
เบิ่งนกเขาใหญ่เอาไปมาได้สามตัวบัดได้เป็นเป็นนกเขาแขกครับบัดเนี่ย
เขาแจก
โอเคสามตัว
อืม
อ่ะนี่แหละครับผมแนวได้เฮามือนี่ก็สรุปได้นกเขาแขกไปเลี้ยงสามตัว
เออ อืม
ก็ส่วนนกเขาใหญ่ก็จังมาเบิ่งเอารอบหน้าว่าซั่นว่ารอบนี้เอานกเขาแขกไปก่อน
เอานกเขาแจกไป
เพราะไม่
อ่า
ทำสายก่อน
ไปฟักไข่
อืม
ไปฟักไข่
อ่ะ
ใส่ก่อน
ไข่
อ่ะครับผมกะประมาณนี้ครับผมกะคลิปนี้นะครับเนาะอ่ะผมก็จะขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เลยนะครับก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้เฮ็ดคลิปนี้นะครับจะได้เฮ็ดคลิปอ่าเกี่ยวกับเรื่องนกเขามาฝากพี่ฝากน้องฝากคุณพ่ออาจารย์ทุกท่านทุกคนคือเก่ามื้อนี้อ่าพ่อจิมกับพ่อสันขอลาไปก่อนอ่ะคุณพ่อสวัสดีครับผม